Hello everyone, welcome to English class. It's me again, Master Bell. And today we will learn how to write an email about a special festival in English. If you're ready, let's begin. Before we begin, let's know the vocabularies. Special, special, parade, parade, carnival, carnival, colorful, colorful, costume, costume, jazz, jazz, email, email, type, type, celebration, celebration. Read this email from Steve in the US. What do people do during Mardi Gras? ให้นักเรียนอ่านอีเมลของสตีฟจากอเมริกานะครับ แล้วตอบคำถามว่าในเทศกาล Mardi Gras เนี่ย ผู้คนเขาไปทำอะไรกัน นักเรียนสามารถกด pause วิดีโอไว้เพื่ออ่านข้อความให้เข้าใจก่อน แล้วค่อยกด play เพื่อมาดูเฉลยทีหลังนะครับ หากนักเรียนพร้อมแล้วเริ่มอ่านได้เลยนะครับ นักเรียนน่าจะได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมนะครับ ทีนี้มาดูเฉลยว่าที่นักเรียนตอบไปตรงกับมาสเตอร์หรือเปล่า What do people do during Mardi Gras? The answer is people enjoy music, dancing, and parades, and they eat typical New Orleans food. นักเรียนตอบตรงตามนี้หรือเปล่าเอ่ย ทีนี้นะครับมาสเตอร์จะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับ หัวข้อของอีเมลนี้ใช่ไหมครับ คือ Mardi Gras Mardi Gras เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเทศกาลหนึ่งที่จัดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคมนะครับ ผู้คนก็จะทำการเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงเต้นรำหรือว่าชมขบวนพาเหรดนะครับ ซึ่งในขบวนพาเหรดเนี่ย เขาจะมีการ แต่งตัวกัน อย่างจัดเต็มนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเน้นใส่ชุดที่มีสีสันสดใสนะครับ แล้วก็ ในทุกๆปีเนี่ยจะต้องมีผู้ชายหนึ่งคนนะครับที่แต่งตัวเป็นพระราชาเพื่อเป็นพระราชาของเทศกาล Mardi Gras เลยนะครับ โดยการแต่งกายของพระราชานั้นเขาจะใส่ชุดสีม่วงนะครับ สีเขียวและก็สีทองนะตามภาพประกอบเลย ระหว่างเทศกาล Mardi Gras นะครับ ผู้คนเขาก็นิยมกิน อาหารพื้นเมืองของนิวออร์ลีนนะครับ นั่นก็คือกัมโบและเบเน่นะครับ และ สตีฟเนี่ยเขาก็ทิ้งท้าย อีเมลไว้ว่า แล้ว ประเทศของคุณล่ะนะครับ มีเทศกาลที่ เฉลิมฉลองแบบมาร์ดิกราสหรือเปล่า หรือมีเทศกาลที่คล้ายๆกันหรือเปล่า หากมีนะครับให้ เขียนจดหมายมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วย Steve นะครับ เนื้อเรื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไป เรามาเรียนรู้ส่วนประกอบของอีเมลกันนะครับ ส่วนประกอบของอีเมล ประกอบไปด้วย 1. From จากใคร หรือชื่อของผู้ส่ง 2. To ถึงใคร หรือชื่อของผู้รับ 3. CC CC ย่อมาจาก Carbon Copy หมายถึง ส่งสำเนาถึง เป็นการส่งโดยให้รับทราบไม่จำเป็นต้องตอบกลับ 4. BCC BCC ย่อมาจากคำว่า Blind Carbon Copy หมายถึง ส่งสำเนาลับถึง ผู้รับก็จะไม่ทราบว่าเรานั้นได้ส่งข้อความไปถึงใครบ้าง 5. Subject หรือหัวข้อ และ 6. Send ก็คือการส่งอีเมลครับ ต่อมาเรามาดูการเขียนอีเมลนะครับ ประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกัน 1. ชื่อเรื่องหรือว่า subject ชื่อเรื่องควรสรุปเป็นประเด็นหลัก สั้น กระชับ ทำให้ผู้อ่านทราบได้ทันทีว่าอีเมลนั้นมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร 2. เนื้อความหรือว่า body การเขียนเนื้อความจดหมาย มักขึ้นต้นด้วยประโยคคำว่า dear แล้วต่อด้วยชื่อของบุคคลที่เขียนถึง แล้วตามด้วยเครื่องหมายคอมมา ยกตัวอย่างเช่น Dear Steve, comma 3. คำลงท้าย closing การลงท้ายจดหมายอาจลงท้ายด้วยคำว่า best wishes หรือ love แล้วลงท้ายด้วยชื่อของผู้เขียน ยกตัวอย่างเช่น Love Mark เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพมากขึ้น เรามาชมตัวอย่างกันเลย อีเมลฉบับนี้นะครับจะเป็น informal email หรืออีเมลที่ไม่เป็นทางการ ส่วนมากเนี่ยเราจะใช้เขียนถึงเพื่อนสนิท หรือบุคคลที่เรารู้จักเป็นอย่างดีเท่านั้น ต่อไปเรามาดูที่ส่วนประกอบกันบ้างนะครับ ในอีเมลฉบับนี้ก็จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือ subject หรือว่าชื่อเรื่อง ส่วนที่ 2 คือ body หรือว่าเนื้อความนะครับ ในอีเมลฉบับนี้เนี่ยเขาเขียนขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า dear แล้วก็ตามด้วยชื่อของบุคคลที่เราจะส่งไปถึงนะคะลงท้ายด้วยคอมมา ต่อไปส่วนสุดท้ายคือ closing หรือว่าคำลงท้ายนั่นเองเขาจะใช้คำว่า love ใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของผู้เขียนอีเมลฉบับนี้ก็คือ Mark นั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะสามารถเขียนข้อมูลอะไรลงไปในอีเมลของเราได้บ้าง หากเราจะเขียนเกี่ยวกับเทศกาลวันสำคัญของประเทศไทยใช่ไหมครับ เราอาจจะเขียนข้อมูลคร่าวๆได้ดังนี้ ข้อแรกนะครับ What's the festival called? เทศกาลนั้นเรียกว่าอะไร ข้อที่ 2 When is it? When is it? เทศกาลนั้นจัดขึ้นเมื่อไร และข้อที่ 3 What do people do? เทศกาลนั้นคนเขาไปทำอะไรกัน เราอาจจะเขียนคร่าวๆได้ประมาณนี้นะครับ และนี่นะครับก็เป็นตัวอย่างเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับของเทศกาลวันสำคัญของประเทศไทยเรานะครับ และยังมีอีกเทศกาลอีกมากมายเลยนะครับ นักเรียนสามารถไปศึกษาค้นคว้าดูเองได้นะครับ จบไปแล้วนะครับนักเรียนสำหรับหัวข้อการเขียนอีเมลในเทศกาลวันพิเศษนะครับมาสเตอร์ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจการเขียนอีเมลนะครับอย่างถูกต้องนะครับไม่มากก็น้อยนะและวันนี้นะครับมาสเตอร์ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ